เฮ้ยคิซุโร่เข้ามายังไงดอนมาตีตีตีไปเอ้ยตีตีไปโอ้โหแรงแรงอันนี้มันแรงอันนี้มันแรงเรารอ skill dodge มา โอเค perfect dodge ได้อยู่แล้วเราสร้อยลูกปัดไปต่อโอเคแล้วเรา warp อัดลงพื้นไปต่อก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่ช่อง FreeZing Channel และคลิปในวันนี้ผมก็จะมาทำการเล่นตัวของคิซารุกันอีกแล้วนะฮะซึ่งผมก็ได้ทำการเรียกว่าไปเติมนะก็ไม่คิดว่าจะได้เติมเกมนี้แล้วนะก็เรียกว่าไปเติมซื้อ skin ตัวของคิซารุนะมันขาดเศษอีกประมาณ 50อะคือผมเติมไป99ไงก็คือได้ทันทีเลยไงนะ เหรียญที่ใส่ก็เป็นเหรียญของซองไคโดนะแล้วก็ sup ก็เป็น sup แบบ7 แท็กไม่ใช่7แท็กนี่เรียกว่า sup 6แท็กนะ แล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ sup สีแดงที่น่าจะเยอะที่สุดแล้วใน ID ของผมนะ คืออยู่ที่ 167% เนี่ยเราตีก่อนเราตีเราทีหนึ่งแล้วเรานี่เลยสร้อยลูกปัดไปก่อนนี่ไง เราเป็นสู้เราแตะไปทีนึงก่อนแล้วค่อยสร้อยลูกปัดเอาเขาดอนแล้วเราดอนมาดอนไม่ได้เลย <laughs> เราดอนไม่ได้ด้วย skill ใส่วุ้ยแบบนี้เอ้ยเรารอเล็งโรเจอร์เรา warp ใส่โรเจอร์เรียบร้อยอุ้ยโดนลัดเฮ้ยเป็นตัวอะไรมาคิซุโร่เข้ามาทำไมเขาล้ม <laughs> ทำไมเขาล้มวะนี่เรา warp เข้าหลังเลยนี่เป็นไงล่ะ เก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อน โอเคเรามาดึงธงอันนี้เราอย่าไป perfect dodge นะถ้าเราจะดึงธง ไม่งั้นเราจะแย่เอ้ยนิวคิวแปลงร่างโอเคต้อง dodge มาก่อน โอเคเรายังไม่ perfect dodge นะ ถ้าเรา perfect dodge นี่เรา warp ไปหาเขาเลยนะแล้วเราจะแบบไม่มี skill เรียกว่าเรา warp ไปเสิร์ฟให้เขาถึงที่เลยอ้าวเขาต้องอยู่นี้เรานี่เลยสร้อยลูกปัดไปโอ้โหอย่างเลงตัวมันขี้โกงจริงๆนะคือผมก็เรียกว่าแล้วเรากด warp มาก่อน คือผมแบบยัดเศษมาแล้วไง ตอนนี้ขึ้นมาเลเวล90แล้วส่วนเหตุผลที่ยัดก็เพราะว่า มันเป็นสีแดงกับมันเป็นสายหมัดแค่นั้นเลยนะคือผมเป็นพวกชอบเล่นสายหมัดอยู่แล้วแล้ว sup ของผมเนี่ย เรียกว่า sup ที่ สูงสุดเนี่ยคือเป็นสีแดงไง ยังไงเราสร้อยลูกปัดไปก่อนโอเคได้ไปหนึ่งตัวได้ไปหนึ่งตัวเฮ้ยจบ 5-0 เลยเหรอ โอ้โหเกมแรกก็จบ 5-0 กันเลยนะ อย่างสุดอะตัวขี้โกงจัดเลยนะคิซารุเนี่ย แล้วเราเกมที่2นะครับละ193,000เองนะมีรุจิ1มีคุซัน1แล้วก็คิซารุอีก2นะพลังเข้า188,000นะ มีคิซารุ2มีเรคุกิวแล้วก็มีไคโดนั่นเองนะโอ้โหเกมนี้ จะรอดปะวะ สายโลเราเป็นคุซันด้วยแต่น่าจะดีกว่าไคโดแหละมั้ง โอเคเพื่อนเราไปธง2นะคุซันเรามาดึงธงแรกก่อนละกันนะด่านนี้ดีหน่อยนะเป็นด่านเอ็กเฮดเรียกว่ามี buff แบบ เรียกว่า buff สุดโกง buff โกงเลยเหรอ <laughs> เราก็เดินวนอยู่แถวนี้ถ้าไม่มีใครมาบอกเราดอนมาโอเคดอนไปแล้ว ตีมันแล้วเราสร้อยลูกปัดไปอุ้ย เฮ้ยตีไม่เข้าเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาได้ไง <laughs> มันน่าจะดอ skill เรามานะเรานี่เลยว้ามาก่อนโอ้ยไม่ทันว่ะ เฮ้ย เราขอเก็บอาหารนิดนึงยังไงตีไปตีไปปิ้ว ตีตี อะไรไงเราสร้อยลูกปัดไปโอ้โหเนี่ยตายทันที ไอ้สรู้ยังไงเอาไอ้นี่หลอดอะไรยิงยิงตีไปปิ้วยิงเลเซอร์ก่อน <laughs> ดอนมา ดอนแล้วเราสร้อยลูกปัดไปโอเคเรานึกว่าเขา จะสร้อยลูกปัดนะเฮ้ยใครมาทุงบ้านเราวะ อะไรใครดูเรา ก็ว้ามาก่อนโอ้โหยังแรงยังแรงนี่ คือแบบมี buff โกงไง เอาแล้วใครดูมานี่ได้ไงวะ ยังไง แทงเอาไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไม่เป็นไรเรามี skill สร้อยลูกปัดไง <laughs> แล้วเรารอเดินวนๆอยู่แถว buff ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย เราอย่าไปบวก เล่นคิซุรุเราต้องใจเย็นนะเราจะไปบวกมั่วไม่ได้เหมือนตอนที่เล่นกราฟนะ เหมือนตอนที่แบบกราฟเข้ามาใหม่ๆอ่ะ อันนี้คือเดินบวกมั่วเลยนะโอเคเราได้อาหารมาแล้วเราตีไปตีไปตีไป โอเคเราดอนมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนอะไรวะ อ้าว skill ไปแล้ววันนี้เราตีไปโอเคเอ้ยเราสร้อยลูกปัดต่อโหยังแรงแปลงร่างออกแบบนี้ ขออนุญาตเลย skill 2มา warp อัดไปเลยโอ้โหยังแรง เรียกว่าเรามี buff นะแล้วแทงไปโอเคโอ้โห ยังสุดเกมนี้คือแบบ แล้ว buff ดันเกาะไอ้เฮนี่มันแบบขี้โกงจริงตีไปก่อนโอเคตีขัดเขาไปก่อนนะ ไอ้คิดว่ามันจะเอาเหรอ ตีไปเอาเลือดร้อนแล้วนี้เราสร้อยลูกปัดไปโอ้โห ยังแรงตีไปตีไปโอเคเอ้ย ทำไมไคโดเขาไม่ลงวะไอ้เราร้อนมาตีตีโอ้รุจิปฏิรุจิไม่เข้าเลย เอาไคโดตีแถวนี้เรานี่เลย warp อัดไปเลยมันไม่ตายว่ะ ยังไงเราสร้อยลูกปัดต่อโอ้โห skill หนึ่งเราไม่สนพลังป้องกันนะไคโดก็เลยโดนเน้นๆหน่อย เราได้ buff มาอีกแล้วไงเราแทงไป แทงไปที่เกือบตายเราตีไปฉี่เลเซอร์โอ้โหอย่างแรงแล้วสร้อยลูกปัดต่อโอ้โห combo คอมจอยฉีดไปฉีดเลเซอร์เอ้ยเอ้ยตีตีไปตีไปโอเค เราเหลือสร้อยลูกปัดเราสร้อยลูกปัดต่ออ่ะ โอเค เราน่าจะยังรอดอยู่ โอเค <laughs> โอ้แต้ม10,000เลยอะ เรา buff ด่านเกาะเอเคนี่มันแบบยังโกงอะ
A few moments later.
แล้วเราก็เกมที่3นะครับแล้ว198,000นะมีชิรุ2มีคุซัน1แล้วก็โรเจอร์วิ่ง1นะพลังเขา183,000นะมีคิซุรุ2ตัวมีเซเฟอร์แล้วก็มี โคบี้ด้วยนะ โอเค เริ่มเกมกันดีกว่า ยังไงดีเกมนี้ โอเคเพื่อเราไม่เข้าตรงกลางเหรอเอ้ยแต่มี สวยงามเพื่อนรอไงเราดอนมาแล้วเราตีไปแล้วเราสร้อยลูกปัดไปโอเคอุ้ยตายด้วยโดนอยู่ตัวหนึ่งโดนอยู่ตัวหนึ่งยังไงคิดรู้ไปไหนไปไหนชีเดเซอร์ก่อนเฮ้ย โอเค9วิมันน่าจะยังไม่เก็บไม่ทันเอาดอนแล้ววันนี้เราตีไปตีไปอ้าววับไปไหนละ โอเคเราเก็บ buff รอเก็บ buff เอ้ยเพื่อนเอ้ยเพื่อนโอ้เพื่อนแย่งไปแล้วอะไม่เป็นไรเราว้ามาก่อนเราว้ามากันธงก่อนนะ โดนแย่ง buff เลยอะ เศร้าเลยนะเนี่ย เอาดอนมาแล้ววันนี้เอาเรียบร้อย เฮ้ยเราล็อกเป้าเรานี่สร้อยลูกปัดไปเลยเลื่อนเลือน้อยแบบนี้เสร็จเราเฮ้ยนิจี้ ยังไง นี่เลยตีไปตีไปชีเลเซอร์ตายแล้ว เฮ้ยจู่เลือดเราหายไปแล้ว จู่เลือดเราก็หาย อะไรกันนี้เรารอ skill โคบี้เข้ามายังไงเอาออเนจี้เราเอามาตาส่วนไปเลยนี่ไงสร้อยลูกปัดส่วนไปเลยมันเป็นอมตะนะ skill นี้ แต่ก็ เลือด ตีก่อนตีไปเฮ้ยอย่าละดอนมาโอเค perfect dodge ได้อยู่ perfect dodge ได้อยู่ เราวางมาก่อนอุ้ยโดนอะไรเนี่ยโอ้โดนซาโบ้เหรอ โอเค อ้าวเคาน์เตอร์แบบนี้เรานี่เลยสร้อยลูกปัดไปอู้เก็บสองเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด ยังไงอ้าวคิสรุเขาตุยไปแล้ว เซเฟอร์เขาก็ไปอีกตัว ยังไงเราก็ขอเติมเกียร์ธงก่อนละกันนะ ทีมเราสายโล่ไม่มีเลยว่ะ เวียสายมัดไล่ฝั่งเขาวิ่งเป็นนิจินะ ก็ต้องระวังกันนิดนึงเนี่ยเข้ามาแล้วยังไงเพื่อน เอาดอนแล้ววันนี้เราสร้อยลูกปัดไปเรียบร้อยอู้ยังแรง อันนี้คือเลเวล90นะ ยังไงเพื่อนมีคนจะโดดลงมาไหมเรา warp ไปหาเลยละกันอ้าวไม่โดนด้วย เราขออนุญาตลงมาเลยเราต้องเล่นแบบติ่มๆหน่อยต้องเล่นแบบติ่มๆหน่อยเอาเคาน์เตอร์วันนี้เราสร้อยลูกปัดไปเอ้ยทำไมมันไม่ warp ใส่ซาโบ้วะ ตีไปตีไปโอเคอุ้ยโอ้โหมันติด boost พอดีแล้วมันเลือดเต็มแล้วมันเลือดเต็มเราดอนมาก่อนดอนไม่ได้ด้วย <laughs> โอเค สงสัยเราต้องเอาเรียคุกิวมาแล้ว ทีมเราก็ติด boost แล้วโอเค ขออนุญาตปลูกป่าก่อนแล้วกันโอเคปลูกป่าไปก่อน ยังไงจะรู้ ว้าไหมเอาเรียบร้อย <laughs> อะไรเนี่ยอะไรของมันวะเนี่ยเอ้ยยังไงตีไปโอ้โห ติดบูทคือแรง ตีธรรมดาคอมโบเดียวโคบี้เขาหลับเลยยังไงเราแปลงร่างหมดกันธงไง น่าจะ อีกฝั่งน่าจะดึงธงเราไม่ได้ละเรายังไงเรามีแล้วโคเกียวเอ้ยโดย โอเค สวยงาม เกมที่3ก็จบกันไปแต้ม 8,000 นะ ยังเอา MVP ด้วยว่ะ แล้วเราก็เกมสุดท้ายนะครับละ190,000นั่นเองนะมีคิซารุ3ตัวแล้วก็มีเซโต้อีก1ตัวนั่นเองนะพลังเครื่อง174,000ค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะโอ้โหมีซันจิไอเคนมีรอบุกด้วยสีดาวด้วยมีบูโน่แล้วก็มีคิซารุนะ แล้วเกมนี้ก็เสร็จเราดีแบบนี้ <laughs> เย่ยังอ้าว เซโต้ ดึงธงไหม อ๋อไม่ดึงอ๋อไม่ดึงด้วยโอเค เราก็ไปดึงธงกลางแล้วกันนะ เอา โอ้โหซันจี้ไม่รู้หรอว่า skill เราทะลุกำแพงนะเอ้ยมันไม่ตายว่ะ มันไม่ตายว่ะ <laughs> เราวางก่อนโอเค อ๋อกาจะว่าผิดนิดนึงเราแทงไปเรียบร้อยได้รอบุกมาหนึ่งตัว เรารีบเครื่องบนก่อนเราเล่นแบบติ่มๆเราต้องติ่มไว้ก่อน โอเครุจิเข้ามาตาไปแล้ว โอเคโลคุอันไปอีกโอเคเอามาตาเขาหมดแล้วนะเฮ้ยคิซุโร่เข้ามายังไงดอนมาตีตีตีไป เอ้ยตีตีไปโอ้โหแรงแรงอันนี้มันแรงอันนี้มันแรงเรารอ skill dodge มา โอเค perfect dodge ได้อยู่แล้วเราสร้อยลูกปัดไปต่อโอเคแล้วเรา warp อัดลงพื้นไปต่อโอ้โห เก็บสามเก็บสาม ยังไง เอาตั้งเคาน์เตอร์แบบนี้เราแทงไป dodge มาโอเค perfect dodge ได้อยู่เกือบไปแล้วตีแล้วเราสร้อยลูกปัดต่อโอเคได้รุดได้ซันจิไปหนึ่งตัวตีไปตัวอะไรนี่รอบุกอ้าวแตกแล้ว <laughs> ไปซะแล้วนะตัวนี้ เอ้ยมีคนแอบอยู่หลังกำแพง skill เราทะลุกำแพงนะเว้ยเพื่อน <laughs> ไม่รอดเรียบร้อย warp มาใส่อีกทีแล้วเอ้ยเอ้ยโอ้โหเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยเจ้านี้เขาอยู่ทงหมดเลยเรา skill ไปก่อนเผื่อโดน โดนไหมไม่โดนเลยไม่โดนใครเลยโอ้ไม่แพ้ตายเลย แย่จัด เราตรงนี้อ่ะตีตีไปเอ้ยมัน ยังจะ perfect dodge ได้ก่อนอ้าวออกมาตายไปแล้วแบบนี้ยังไงเราขอ โอเคเพื่อเราเอาให้อยู่ เดี๋ยวนะ บูโน่เขามามีคนมาครึ่งข้างบนเรา warp อัดไปเลยโอเคเรียบร้อยเอาแตกไปแล้วโอ้โหโดน warp คู่ บูโน่เขาโดน warp คู่เลยใครมา ฟูจิเอ้ยไม่ใช่ฟูจิ ฟูจิระอ๋อเพื่อเราเอาอยู่ไหม ไม่เอาเราตีไม่เอาเราเอาแล้วกันนะ <laughs> เรารอ skill เรารอ skill ตรงนี้ให้เพื่อนเราไปดีกว่า เฮ้ย ขอหน่อยแล้วกันโอเค เลือดน้อยมันอดใจไม่ได้ว่ะเรา warp อัดมาก่อนโอเคเมื่อกี้เผื่อลั่นไปนิดนึงเราแทงมา ตัวอะไรอ้าวซันจิตีไปอ้าวได้ชิโร่เฉยเลยอ้าวซันจิไปนู่นเลยซันจิไปไหนเพื่อนไปไหนเรา dodge มาโอเคว่าฝึก dodge อยู่แล้วเรา warp ใส่ซันจิเลย <laughs> หนีไม่พ้นนะเว้ย โอเค เกมนี้ก็แบบชิวๆชิวๆเลยเกมนี้ยังไงเราก็ว้าบัดลงพื้นโอเค โอ้แต้ม 9,000 เลยอะ MVP ก็น่าจะเรียบร้อยได้เป็นของเรานะ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเบลประมาณนี้นะสำหรับตัวของคิซารุก็เพิ่งซื้อ skin มาเลยก็ เรียกว่าเป็นการเติมเกมกันอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็19 บาทเพื่อที่จะเติม skin ปกติมันควรจะเติมอีเวนต์แบบพวกอีเวนต์คูณ2คูณ2อะไรแบบเนี้ยมันถึงค่อยน่าเติมแต่นี่คือผมเติมซื้อ skin ก็เรียกว่าเป็นท่าการตลาดไปโอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง FreeZing Channel ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน